พระอภัยมณีเป่าปี่หรือขลุ่ยครับคำถามยอดฮิต
พระอภัยมณีไม่ได้เป่า
อ่าวแล้วพระ อภัยมณีทำอะไร
แต่งกลอน
แล้วทำไมที่ระยองถึงเป่าปี่อ่ะ
หนูประกวดวันป.6 หนูได้ที่หนึ่งด้วย
ประกวดอะไร
ประกวดปอปี
วาดรูประบายสี
ประกวดปอปี
วาดรูประบายสีด้วยซ้ำ พระอภัยมณีแต่งกลอนได้ยังไง แต่งกลอนคือสุนทรภู่
เมื่อกี้บอกว่าพระอภัยมณีแต่งกลอนใช่ไหมแล้วคนที่แต่งกลอนคือสุนทรภู่
ไม่ถูกแล้วนี่
ไม่พระอภัยมณีไม่ได้แต่งกลอน
เมื่อกี้หนูบอกว่าพระอภัย เมื่อกี้หนูบอกว่าพระอภัย
พระอภัยอภัย
พระอภัยหนูบอกว่าพระอภัยมณี
อะไรไม่ดี
แล้วพระอภัยมณีเป่าอะไรอะ
เป่าแตง
แต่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 
เป่า
เป่าคาถา
เป่าแซก
อ่า